เราสร้างมหาธรรมบารมีเนี่ยเรารวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องแข็งแรงด้วย แข็งแรงมีทางเดียวคือเราต้องถวายความแข็งแรงให้กับเนื้อนาบุญ พระภิกษุสามเณรอาพาธ คือจะเป็นพระเป็นโยมก็มีความป่วยเจ็บเป็นธรรมดา ไม่มากก็น้อยก็จะต้องเป็นกันอย่างนี้ เพราะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ ถวายความแข็งแรงให้กับท่าน ท่านจะได้เอากำลังไปบำเพ็ญสมณธรรม แม้เราไม่มีทรัพย์แต่ถ้าแข็งแรงเนี่ยเรายัง ดิ้นรนต่อสู้ เพื่อชีวิตของเราได้เราจะเอาความแข็งแรงนั้นไป โดยเฉพาะในการ ปฏิบัติธรรมเนี่ย แสวงทางหลุดพ้น สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือความแข็งแรง นั่งม้วนเดียวจบในทั้งวันทั้งคืนเงี้ย ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ หยุกยาอะไรนี่ไม่ต้อง รับประทานเลย จะหม่องจะดมจะอมยาอะไรก็ไม่ใช้ เพราะมีความแข็งแรงเหมือนเหมือนพระพากุละไง ที่ท่านอายุหนึ่งร้อยหกสิบปีในสมัยพุทธกาล อายุยืนมาก ครองเพศคฤหัสถ์ ถึงอายุแปดสิบปี <laughs> สองหาร แล้วมาครองเพศบรรพชิตอีกแปดสิบปี เป็นพระอรหันต์ด้วย ไม่มีโรคเลย เออความไม่มีโรคของท่านได้มาจาก
ถวายยารักษาโรคครับ
ถวายยารักษาโรคเนี่ยเป็นหลักเลย บางคนถามเอ๊ะทำไมพระเณร ป่วยได้ด้วยเลยเอ้า ทำไมถามเช่นนั้น แหมสังขารมันเป็นรังแห่งโลก ต้องมีความเจ็บความป่วยเป็นปกติ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ป่วยก็ต้องรักษา พอป่วยแล้วการบำเพ็ญสมณธรรมมันไม่ค่อย เต็มที่เท่ากับตอนแข็งแรง ท่านมาบวชเพื่อที่จะบำเพ็ญสมณธรรมทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านป่วยแล้วท่านทำได้ไม่เต็มที่เรามาช่วยท่านกัน นะจ๊ะ ให้ท่านหายเจ็บหายป่วยหายไข้ด้วยการ ถวายกองทุนเนี่ยกองทุนยารักษาพระภิกษุสามเณรอาพาธ เราจะได้มีอานิสงส์คือไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เพราะท่านป่วยแทน ไปเรียบร้อยแล้ว ทำที่ท่านมันก็ได้ที่ เรานี่นะจ๊ะ มาเลยเราจะแข็งแรงอายุยืนยาว จากที่เราฟัง Case study มาหลายๆเคส ที่มีผู้ถามนักเรียนถามมา ว่า ทำไมท่านนั้นท่านนี้อายุยืน ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เลย ไม่หลงไม่ไหลไม่ลืมอย่างนี้ เออ แล้วก็จะได้รับคำตอบเพราะ ได้ ถวายกีฬาในเภสัช คือยารักษาโรค ให้แด่พระภิกษุสามเณร ถ้าใครยังไม่เคยทำทำซะ เพราะเราก็มีความเจ็บเป็นธรรมดาเหมือนกัน เออแต่เวลาเราเจ็บมันก็ไม่ธรรมดา เรารู้สึกไม่อยากจะเจ็บนะจ๊ะมันทุกข์ทรมาน อย่างนั้นนี่ มาทำซะนะจ๊ะ มารับบุญตรงนี้